คือเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากก็คือว่าเอาหนังควายมาแล้วก็เผาเขาเรียกจี่หนังควาย
เออเรียกว่าจี่มีกลิ่นปะ
มันบูดแล้วปะวะ ชิ้นแรกเราจะไม่กินเพราะว่ามันดำอือหือ
หั่นไม่เข้าด้วย
เราจะกินยังไงวะเนี่ยผมลองอะนะ เหมือนแคบหมู สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง Latae cnp ครับคือวันนี้เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำแบบว่าเมนูที่มันเกี่ยวกับวันฮาโลวีนเป็นไงมาดูมามามาซึ่งผมอ่ะไม่ได้ทำของต่างประเทศนะคือผมจะทำเป็นฮาโลวีนไทยนี่ผมได้เจ้าสิ่งนี้มานี่ผมได้นี่มา
อะไรอ่ะ
ดูออกว่าว่าคืออะไร
อืมหนังปลา
หนังปลาหนาขนาดไหนนะมันคือหนังควาย เคยได้ยินบ้างแบบว่าไอ้ที่ว่าแบบเสกหนังควายเข้าท้องอะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเสกหนังควายเข้าท้องกัน ดู
มีกลิ่นปะ
มันบูดแล้วปะวะ มันต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่กล้าดม
อือหือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิ่งกว่านั้นอีกอ่ะ
มันเสียปะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
หรือมันกลิ่นนี้เอง
โทรหาเต้ย แป๊บนึงคือมันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นตุ่ๆอ่ะ
ปลาเน่า
ไม่เหมือนปลาเน่าอ่ะเหมือนแบบดมไหม
ก็ได้
ฮัลโหลเต้ย หนังควายมันทำยังไงวะทำไมมันเหม็นจังอ่ะเออมึงโทรถามดิคือมันเหม็นมากเลยมึง
มันเหม็นสาบ
โอเค ระหว่างเพื่อนผมโทรหาเพื่อนอีกทีเราก็จะมาก่อกองไฟกันเลยคือตอนแรกผมกะว่าจะเอามาทำแบบว่าต้มแซ่บอย่างเงี้ยผมดูทรงแล้วแม่ง
แซ่บไหม
แค่กลิ่นกลิ่นก็มาแล้วอะผมอะไปเห็นในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมแบบว่าวิธีการเสกหนังควายเข้าท้องอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยบอกว่าไปหาซื้อมาฮะ เหมือนได้ยินเสียงเต้ยมานี่ดิเต้ย
ว่า
มึงดมก่อนอ่ะ
ไปเลย
ดมเอ้ยไม่ไม่ต้องจับกูสงสารแค่ดมผ่านๆได้กลิ่นนะ
เออ
อึบอึบไหมมึงว่ามันต้องทำยังไงวะ
เพื่อนกูบอกว่าให้เผาก่อนใช่ป่ะ
เพื่อนมันต้องเผาก่อนใช่ปะ
ใช่ มันต้องเผาให้แบบจนมันไหม้ดำให้มันหดตัวลงเหลือเหลือนิดเดียวอ่ะ
เปิดกล้องดิ
เบนจี้เปิดกล้องนะ
มันจะเป็นสภาพเนี้ยเราต้องล้างก่อนไหม
อ่ะเบนจี้เปิดกล้องดูดูแค่พอ
อ่ะเนี่ยมันเป็นเหลืองๆอ่ะ
ใช่ใช่ต้องไปเผาอ่ะ
ก็ ก็คือเผาทั้งอันนี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคขอบคุณมาก
แล้วก็หาของแข็งมาทุบทุบเอาความดำของที่มันไหม้อะออกให้หมดแล้วค่อยหั่น
อ่า โอเคจัดไป
ใช่
ขอบคุณครับโอเคหลังจากตะกี้ที่ผู้เชี่ยวชาญบอกมาผู้เชี่ยวชาญบอกว่าให้เผาไปเลย
เผาใช่
มันเราไม่ต้องล้างใช่ไหม
เอามันบอกอย่างนั้นอะเราทำอย่างนั้นดิ
โอเคเราตามนั้นโอเคเรามาจุดเตากันเลยดีกว่า โอเคครับหลังจากที่ตะกี้เราถามผู้เชี่ยวชาญแล้วผู้เชี่ยวบอกว่าเราตั้งตั้งตั้งเตาใช่ปะแล้วก็เอาลงไปเลยก็คือเผาจนกว่าแม่งจะเหลือแบบแค่ติดเดียวอ่ะเออคือที่ซื้อมาโลนึงอ่ะไม่ได้กินโลนึงนะเหลืออาจจะประมาณร้อยกรัมเลยนะ
<laughs> สองขีด
เออ เอออาจจะเหลือขีดสองขีดซึ่งผมไปดูมาจากในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเขาบอกว่าแบบว่าไสยศาสตร์ของคนไทยอ่ะคือมันจะมีการเสกหนังควายเข้าท้องใช่ไหมแบบว่าหรือเสกวัตถุอย่างอื่นอย่างตะปุงตะปูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้มันจริงป่ะไงเราก็เลยจะมาเสกวันเนี้ย
เคยได้ยินนะเคยได้ยิน
เคยได้ยินใช่ป่ะคือมันแบบว่าเป็นตำนานของไทยแบบเนี้ยคือช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่นี้เดี๋ยวเราก็จะมาเสกเข้าท้องเหมือนกัน
เด็กเหรอ
ไม่ใช่หนังควาย เออนั่นแหละใหม่ลองเล่าประวัติฮาโลวีนนี้มันทำไมต้องต้องมีวันฮาโลวีน
คือแต่ก่อนมันแบบว่าแต่ไม่รู้เริ่มที่ยุคไหนนะเขาบอกว่ามันจะมีเทศกาลเนี้ยเพราะว่าเหมือนวันเนี้ยจะมีวิญญาณมาเข้าสิงคน
อ่า อืม
เออเขาก็เลยมีวิธีแก้
โดย
ปิดไฟที่บ้านหมดทุกดวงไม่เปิดไฟเลย
อ่า
เออวิธีแรก
อ่า
แล้วก็วิธีที่สองอ่ะให้แต่งตัวเป็นผี
อ๋อเพื่อหลอกผีว่าเราเป็นผี
อ่าไม่ประมาณว่าเออเหมือนจะบอกว่าเอ้ยพวกเดียวกันนะอะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ย
<laughs> เออว่ะแปลกดีว่ะเอาไงอีก
วัฒนธรรมมันก็เลยมาเรื่อยๆพอถึงวันนี้คนก็เลยคิดว่าเออต้องแต่งตัวเป็นผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพื่อที่จะหลอกผี
เออประมาณนั้นแหละ
ต่างประเทศอะเขาก็แบบว่ามีความเชื่อแต่ละความเชื่อมันแตกต่างกันใช่ปะล่ะแบบในไทยก็มี
เออ
หมายกลัวผีอะเอาแบบจริงๆอะ
ก็ก็ถามว่ากลัวไหมมันก็คงไม่อยากเจอมากกว่า
เหรอ
เออแต่ก็ไม่เคยเจอแบบจริงๆนะเคยเจอปะ
เขาอะแบบเคยเจอแต่เรื่องแบบประหลาดแบบว่าเดี๋ยวเขาเล่าแล้วกันขอจุดก่อน
<laughs>
กำลังได้มูดเลยอยากฟังอะเดซุงกูขอโทษนะยืมมีดหน่อย เดี๋ยวกูล้างให้เพราะแบบกินติดแน่นอนอือหือ
ได้ปะ
อือหือเนี่ยทุกคนผมจะให้ดูใกล้ๆมันเป็นแบบนี้ อืม คือผมพูดเลยนะแค่จับอะก็มีกลิ่นแล้วเขาบอกว่าให้เผาไปเลยผมลงเลยนะ
อืม เออเออมีเสียงด้วยวะ
หนังมันไหม้ไง
อื้อหือมีกลิ่นด้วย
คือเมนูเนี้ยเขาบอกทำง่ายให้ผมว่าใส่ทีเดียวดีกว่าจะได้แบบไม่ต้องรอ
อืม เออใส่เลย
อือหือไม่อยากจับเลยอะ ระหว่างที่เรารออ่าเจ้าสิ่งนี้มันดำอ่ะคือผมก็จะเล่าให้ฟังว่าคือเมื่อก่อนตอนเด็กอ่ะย้อนกลับไปนะเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ได้เจอคนเดียวคือตอนนั้นอ่ะผมน่าจะสักอายุประมาณหกขวบหกเจ็ดขวบประมาณนี้ก็คือรู้เรื่องแล้วอะทำอะไรเป็นละอ่ะต้องเล่าก่อนว่าผมมีพี่น้องทั้งหมดสามคนผมมาเป็นพี่คนโตก็มีน้องคนกลางใช่ป่ะแล้วก็น้องคนเล็กตอนนั้นอ่ะผมอ่ะเล่นซ่อนแอบกันตอนกลางคืนคือเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าห้ามทำนะอันนี้คือแบบความเชื่อของคนโบราณของไทยอ่ะคือเขาบอกห้ามทำใช่ไหมคือผมตอนนั้นก็เด็กแล้วก็ไม่รู้ก็เลยอ่าเล่นซ่อนแอบซ่อนหากันนะตอนกลางคืนก็จะมีตอนนั้นอะผมกับน้องคนกลางผมกับต้าเนี่ยเป็นคนแอบ
คนแอบเออ
อ่าเขาเรียกคนแอบใช่ส่วนน้องอีกคนอ่ะไอตองจะเป็นคนหาซึ่งตอนนั้นนะผมจำได้ว่าเราเล่นกันอยู่ในห้องแบบเป็นห้องนอนแบบแค่ห้องเดียวนะคราวนี้ระหว่างเล่นอ่ะก็คือให้ทุกคนนึกภาพอย่างนี้นะสมมติว่าเปิดประตูเข้าไปตรงกลางปึ้งขวามือจะเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆอ่ะสองตู้ติดกันนะซ้ายมือจะเป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงแล้วก็จะเป็นเตียงที่มันปูกับพื้นอีกหกฟุตอีกเตียงหนึ่งคราวนี้ผมอะกับต้าเป็นคนแอบคุยกันว่าอันเนี้ยเดี๋ยวให้ตองอะไปนั่งอยู่ตรงมุมเตียงฝั่งหนึ่งแล้วหันออกหน้าต่างแล้วผมอะจะอยู่ทางขวาก็คือว่าอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคราวนี้ผมก็กับต้าก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปแอบในตู้เสื้อผ้าดีกว่าผมก็บอกว่าไอ้ตองเนี่ยให้ให้น้องอะนับเลขเลยก็น้องก็ไปนั่งหันไปทางหน้าต่าง แล้วก็นับเลขผมกับต้าเข้าไปอยู่ในตู้คราวนี้ผมหรือต้านี่แหละบอกว่าเอาเลยผมได้ยินเสียงเหมือนประมาณประมาณนะได้ยินเสียงนะเป็นประมาณว่ากระโดดจากเตียงอะวิ่งลงมาในความคิดนั้นก็คือคิดว่าเป็นน้องใช่ป่ะเพราะน้องเป็นคนแบบเป็นคนหาแต่ว่าวิ่งมาแบบบ้านผมเป็นบ้านไม้สองชั้นคิดว่าบอกว่าเวลาเดินมันก็จะมีเสียงแบบบึ้มบึ้มบึ้มอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ก็แบบว่าวิ่งมาแล้วก็มาดันประตูอะซึ่งประตูตรงนั้นนะมันรู้สึกว่าอย่างนี้เลยนะผลักเข้ามาอย่างเงี้ย เออผมกับต้าที่อยู่ด้วยกันอ่ะก็พยายามทุบออกเงี้ยแม่งไม่ออกคราวเนี้ยเป็นจังหวะพอดีกับที่แม่ผมจะมาเรียกกินข้าวตอนเย็นประมาณทุ่มสองทุ่มมานะเออแม่ผมก็เปิดประตูมาปึ้งผมกับต้าหลุดออกมาพร้อมกันแบบพุ่งออกมาอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมเจอคิดดูผมอ่ะเป็นคนแบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่ผมเจอแบบเนี้ยจริงๆกับน้องแล้วตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นความฝันหรือเปล่าแต่ถ้าเล่าเรื่องเนี้ยคือน้องผมก็ยังจำได้แล้วพอเปิดประตูมาใช่ปะปึ้งผมเห็นไอ้ตองอ่ะมันก็ยังนั่งอยู่ตรงมุมเหมือนกันนะคือหนึ่งความคิดความคิดแรกคือสมมติว่าถ้าเป็นตองจริงๆอ่ะมันไม่น่าสู้แรงพวกผมได้เพราะพวกผมตอนนั้นนะแบบว่าตัวตัวใหญ่กว่าเออแล้วพวกผมสองคนอ่ะมันมันตัวเล็กอยู่เลยมันตัวแบบคนเดียวอ่ะซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกที่สุดในชีวิตแล้วที่ผมเจอประมาณนี้แหละเนี่ยเรื่องเล่าของผมคือเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากก็คือว่าเอาหนังควายมาแล้วก็เผาเขาเรียกจี่หนังควาย
เออเรียกว่าจี่
อ่าอันไหนคือหนังควายไหนคือถ่านวะเนี่ย เนี่ยหลายคนอ่ะอาจจะแบบว่าวิธีดับเตาอย่างเงี้ยทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนก็คือว่าเอาถุงเนี่ยแหละใส่น้ำเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำราดไปเลยเตามันอาจจะแตกได้อุ้ยถุงรั่วแต่ไม่เป็นไรรีบไปไป นี่แล้วก็หย่อนไปเลย
ถ้าถุงไม่ละลายเหรอ
ถุงไม่ละลายอันนี้คือวิธีการดับเตา
เฮ้ยควันหายหมดแล้วอะ
จริงๆเป็นไงเจ๋งอะ
จริง
อันนี้ก็คือหนังควายที่เราได้มานะแล้วเขาบอกกันว่าก็คือเราอ่ะจะต้องขูดไอ้นี่ออก
เฮ้ย อืม
ขูดไอ้ที่ดำๆมาออก
จานเรามีสองอันนะ
ทุกคนว่าสุกหรือยังครับเออแล้วเขาบอกว่าถ้าแบบว่าวันฮาโลวีนอะอะไร Jack O'Lantern อะคือคือใครอะ
อืม เขาบอกว่า Jack O'Lantern นะคือคนที่เหมือนว่าจะหมดอายุขัยในวันนั้นพอดีแล้วทีนี้ก็มีเขาเรียกว่าใครอะที่จะมาเอาวิญญาณหรือเอาตัวไปอะ
ยมทูตซาตาน
เออคนที่จะเอาตัวเนี่ยเขาก็เลยมาหาแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าวันนี้มันมันถึงวันที่เขาจะหมดอายุแล้วเขาก็เลยเหมือนบอกว่าให้ยมทูตอะแปลงร่างตัวเองอะเป็นเหรียญลงไปอยู่ในถุงนี้
อืม อือหือ
แล้วจะยอมไปประมาณเนี้ยทีนี้พอยมทูตอะแปลงแล้ว
ยมทูต เชื่ออ่า
เออเชื่อเลยนะ
ยมทูตจริงไหมเนี่ย
จริงก็เขาเชื่อวันว่าเขาเชื่อ
<laughs> ทำไมมัน ทำไมเชื่อ อ่า
เออเขาก็เลยแปลงแปลงร่างอะนะไปเป็นเหรียญลงไปอยู่ในถุงแต่ว่าแจ็คอะเอาไม้กางเขนนะไปใส่ไว้ในถุง
อืม เอาถุง อ่า
อ่าแล้วพอยมทูตเนี่ยเข้าไปในถุงออกมาไม่ได้
อืม
พอออกมาไม่ได้ใช่ป่ะแจ็คอะก็เลยสร้างข้อตกลงอีกประมาณว่าจะขอมีชีวิตอยู่อีกปีหนึ่ง
อ่า
โดยที่แบบไม่ให้ยมทูตมายุ่งเลยนะ
อ่า
เออในปีนั้นอะทีนี้พอพอครบหนึ่งปีมาถึงวันนี้อีกแล้ว
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบเหมือนวนกลับมาเหมือนเดิมก็ทำคล้ายๆแบบเดิมอะ
อ่า
แบบหลอกอีกแล้วหลอกหลอกอีกแล้วอะ
หลอกยมทูตวนไปอยู่อย่างเงี้ย
เออทีนี้ก็เลยเหมือนว่าจะขอจะขออยู่ต่อ
อ่า
สรุปนะจะจะขออยู่ต่อแต่จำไม่ได้ว่าวิธีไหนว่าลืม
อ่า
เออมันจะมีนรกกับสวรรค์นะถ้าพูดสั้นๆอ่ะมันก็เลยเหมือนว่าแจ็คก็ไม่เคยทำความดีอะไรเลยจะขึ้นสวรรค์ก็ไม่ได้จะลงนรกก็ไม่ได้อีกทีนี้เขาก็เลยให้ไฟมาแบบประมาณว่ามันต้องหาวิธีเก็บไฟไงไฟเนี่ยมันจะไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วถ้าถือมันก็จะดับใช่ไหม
อ่า อ่า
มันก็เลยไปแกะสลัก
ฟักทอง
แปลงก่อนดิมันไม่ใช่ฟักทองนะตอนแรกทีนี้พอแกะสลักเสร็จก็เอาไปเก็บไว้เออประมาณเนี้ย
อืม ก็คือว่าผมสรุปง่ายๆเลย Jack O'Lantern เนี่ยก็คือคนที่เขาคิดว่าเขาจะตายในปีนั้นซึ่งยมทูตอ่ะมันจะมาใช่ไหมพอมาเสร็จปุ๊บอ่ะอ่าเหมือนกับว่าตัว
เออ
Jack O'Lantern เนี่ยเขาจะทำการหลอกยมทูตก็คือคนหลอกผีอะว่าให้ไอ้ยมทูตตัวเนี้ยแปลงเป็นเหรียญใส่ในถุงเพื่อที่ อ่าจะตัวเองอ่ะเออแบบว่าจะยอมตายด้วยคือมันจะยอมตายมาเลยหลอกยมทูตใช่ปะล่ะ
เออ
คราวนี้ยมทูตเชื่อยมทูตก็เลยแปลงเป็นเหรียญแล้วก็โดดไปในถุงแจ็คด้วยความที่มันแบบมันหมออ่ะมันก็เลยแบบว่าเอาไม้กางเขนอะหย่อนลงไปแล้วก็ปิดถุงไว้แม่งทำอย่างเงี้ยวนทุกปีอ่ะ
ไม่ใช่ทำแค่ปีนั้น
ทำแค่ปีนั้นแล้วพออีกปีหนึ่งยมทูตแม่งมาอีก
เออ ใช่
มันก็เลยทำการ
หลอกเหมือนเดิมวิธีอื่น
หลอกเหมือนเดิมประมาณนั้นแหละก็สรุปก็ประมาณนั้นแหละคือแจ็คโอแลนเทิร์นคือคือคนเนี่ยแหละแล้วแบบว่ามันมันหลอกแต่ประวัติจริงๆแม่งจริงแบบไม่รู้นะเพราะผมก็อ่านมาอีกทีนึงก็คือไปดูเอาแต่ก็คือมันประมาณนั้นชิ้นแรกเราจะไม่กินเพราะว่ามันดำอือหือ
หั่นไม่เข้าด้วย
แล้วจะกินยังไงวะเนี่ยโอเคครับผมนี่ได้มาละ มันยังมีกลิ่นอยู่เลย
อืม
กูกินไม่ได้แน่เลยมาผมลองอะนะ อือหือ เหมือนแคบหมูอือหือ ผมกินไม่ได้
เออกินขนาดนั้นแล้วนะ
มาลองไหมคำหนึ่ง
ไม่เอา
รสชาติอะคนเหมือนกับว่าเขาหมักเกลือมาแล้วมันจะเค็มๆหน่อยแต่ว่า
ไม่ชอบ
ข้างนอกอะมันจะเหมือนหมูกรอบมันจะแข็งแข็งกรุบกรุบอะอ่ะโอเคใหม่ลอง กินไปเลยทั้งคำปล่อยเข้าไปเลยเอออ่ะกิน เป็นไงบ้าง
ไม่ควรกินอ่ะ
หรือเราทำผิดวะคือมันไม่กลิ่นสาบเนาะ
เขาบอกว่ามันเหมือนแคบหมูก็เหมือนนะแต่มันเหม็นอ่ะ
เออ เนาะ
เออมันแบบเปิดน้ำไม่ได้มันเหม็นอ่ะ อืม
โอเคครับหลังจากที่ตะกี้นี้ใหม่ก็ได้ทำการชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่ามันรสชาติมันก็อร่อยดี
เหรอ
เออเอาเต้ย
อืม
สวัสดีเพื่อน
มานี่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 เลยอะไรอ่ะ จับมันชิมหน่อยอันนี้คือสุกละ
อืม
ไม่แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เหมือนไอ้นี่แหละ
ยางเหรอ
มันมันคือสภาพที่แบบว่าเผาแล้วอันนี้คือสุกไงวะเอออันนี้คือสุก
กินได้ใช่ไหมเนี่ย
มันก็คืออันนี้แหละแต่ว่าเราขูดเอาแต่ข้างในอันนี้คือทำตามสูตรเพื่อนมึงแม่บ้านชาวอีสานคนนั้น
อ๋อ เออโอเค
บอก โอเคเขาบอกของแรเลยนะเพื่อนมึงต้องกินให้ได้ อ่ะลอง อันนี้ครั้งแรกป่ะ
ข้างในข้างใน
อ่ะครั้งแรกมึงกินเลย กินเข้ามาเลยทั้งอัน รสชาติเป็นไงวะ
มันแค่หมูแต่มัน
มันมันมีกลิ่นนะ
ไม่ได้กินนะ
ฮะ
<laughs>
จะมุมเป็นไรปะเนี่ย มึงเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้กินเนี่ยมึงอย่าว่าแสดงว่าบางคนกินได้อะแต่สำหรับผมอะผมว่ามันมีกลิ่นถือว่าอร่อยไหมเมนูเนี้ย
อืม
โอเค
โอเคเหรอ
โอเคจริงเหรอ
ถ้ากินเป็นกับแก้มอะโอเค
เออถ้าถ้าแบบกินกินกับแก้มน่าจะโอเคใช่ผมว่ามันมีกลิ่นว่ะสำหรับผมอะมึงเคยเจอผีปะ
อยากเจอ
จริงนะ
เออ
เนี่ยคือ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 ต้องบอกว่าในหลักวิทยาศาสตร์แล้วคือเขายังพิสูจน์ไม่ได้ไงว่าแบบว่าผีมันมีจริงหรือเปล่า
ไปด้วยกันเลยทางนั้นนะ
ใช่
เออ อืมกินด้วย
อืม
มากินพร้อมผม
เอ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะตัวด่วนเนี่ย ลูกอมน้ำตาลอะ
เหมือน
เออ
น้ำตาล
เอาสิ
แบบมันมี
เออเออเออใช่ใช่ใช่มากิน
เอาไปเที่ยวอะ
อืม
เนื้อชิ้นเล็กกลิ่นมันไม่แรง
อืม ใช่ ครับ ก็คือไปลองทำกันมาได้หรือว่าจะไปซื้อกินก็ได้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันมันมีกลิ่น
อืม
อันนี้วุ้นอะไรวะ
เนื้อเนื้อ
อ๋อเหรอ มันสุกยังวะ
เนื้อ
ถูกแล้วดิมึงเผาไหม้กี่ขนาดเนี้ย
<laughs> มาครับผมก็คือไปซื้อลองกันได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe เมนูหน้าอยากให้ผมทำอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์มาข้างใต้เนาะ ครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่เมนูหน้าไปละ อร่อยปะ
โอเคใช้ได้
เออเป็นไงผ่านละไป
ใช้ได้